คูณเข้าไปมึงอะ
ต้องคูนะ มันงี้
มันยังไง
ผมก็บอกพิมพ์ไปสั่งปูนเอมาสองลูกแล้วก็บอกให้เขาเอาขวดเอาสายมาพร้อมด้วยเพราะสองลูกจะใส่เท่าไหร่โม โอ้โหผ่านแล้วขวดเดี๋ยวอื้อซ่าแล้วหรือเราผสมไม่ถึง เราก็พอได้นะ
มันก็ต้อง
เราก็ไปนะ
ถ้า
นี่ปูนกี่ลูกนะครับ ฮะ ลูกเนี่ย น้อย
จะไปสามลูกนะ
เกินสามเกินสอง
นี่นั่นเป็นหนึ่งแล้วเหรอ
อยู่ที่ขวด
ไม่ขวดว่าจะคัดกัน
เดียวนี่แหละ
ผมมีอันเดียว
อายุมา
สองคู่10 คู่
หลายก็นั่นมันอ่ะเดี๋ยวทำไปใส่กองไว้ไหนเดี๋ยวเขา
ไหน
ใส่กองก็หมก
ยิ้มยิ้มหน่อยพี่
ว่าไม่ชอบเข้ากล้อง
หาเรื่องจะเรื่องไม้ลูกหลน
เอามาละ
ใส่น้ำพอดีเลยน่าจะมาบอกไว้ๆนะว่าได้พิเทศไปเอามาไว้เหรอ
อะไรกัน
ลวดว่าเด้ง
อะไรพี่แก้วแก้วพี่เทพแก้วกัน
ระหว่างยาวอย่างเดียวก็ได้แต่น้อยแต่ตัวมันโดนรถเหยียบไว้ขวาง
ไม่ขวางอย่างเดียวได้
ฮะ
ไม่น่าขี่รถถามนี่ได้
ยาวได้บ่น้อย
ได้
ยาวไป
ยาวนี่ได้ ถ้าขวางก็ควมจะ
ขวดไม่พอ
ไอ้หมาไม่รู้เรื่องล้มไหนแล้ว
ได้เดี๋ยวยังไม่สายเดี๋ยวตัดลวดก่อน
ได้โทรหากันนี่
บ้าไม่ได้เดี๋ยวรถเหยียบสายโด
ยายทุกบอกให้
บ้าเขาไม่ได้ตัดงานวางไง
เขาลึกๆเขาลึก
อ๋อแรงดีโซโซ
พับหน่อย
ครับหน่อย ไม่ขันเลย
หมูไป100 โลยกเดียวเลยมั้ง
เล็กมั้ย
งานกระถิ่นนักหนาเป๋าดิกนะ
ฮะมาเลี้ยงเลย
คู่
แล้วอยู่ใกล้กับพวกดำเลยนะพวกไปไหนวะ
ปวดตั้งนี้ก็ได้นะ
อย่าบอกแข่งแข่ง
ฮะ
ดีแรงดี
ไหน
ล้างรถแต่ปั๊มล้างรถอ่ะ
เอา
ปลายน้ำไปโดนแล้วแป๊กโอ้โหนี่แค่ของเลยล่ะ แรงเกิน
แรงดีไปเลย
โอ้ขนาดปาดตอนนี้ เออปาดที่เอี่ยมเลย
ป่วยนะ
แฟดีแล้วบาดนี่
น้อยรถลงฝาไม่นู่น
ไปนู่นเลยขวางนู่นเลย
ไปทำโดดไม่ได้ไปดูเลย
เออเทฝั่งโน้นไอ้บึง
เอา หน้าตรงนั้นน่ะไม่เท
เอาดันเลย
หนุนหน่อยหนุนหน่อย
ปาดไปปาดไป
ไอ้ลุงจะไปไหน
รถมาตั้งกลางรถ
ไปดูมึงลงฝาไปเลยนะมึงเนี่ยกระบอกกระยาวนะฝาไปเลยนะมาไปเลย ลงฝาไปเลยนู่น ไปได้ไง ไปไม่ได้แล้วทิ้งรถไอ้บอล
ไหนมา อยากอะไรมา
จากผมไม่ออกแรงนะ
ฮะ
หน้าแดงเลยไม่ออกเลยเหรอ
ของ นี้พอแล้วเหรอ
ออกกระบะน่าจะพอนะ
ของบ้านเนี่ย
พอแล้วเนี่ยแล้วก็เอาผสมปูนทรายลูกนึง
ไปปูน ลาดหน้า
ไหล
ใครล่ะ
ไอ้นั่นไอ้นั่น
อะไรเว้ย ไม่รู้อย่างเดียวอะ
ไอ้ประวิตรเหรอ
ไม่รู้ทักถามท่านนายกทักเลย
ประวิต รได้เสียแล้วบอกมาเช้านี้
น้ำละ
เราเอาทองไว้ตรงนี้เดี๋ยว
โอเคบอกเขา
อันนี้ก็นี่เราเรียกตรง
ลองดู
ปาดไปหมดเลยเธอก็ทำอย่างนี้นะ
นี้แล้ว
บอกเขาดิ
จะเอาให้เป็นให้มันเหมือนทำไมเล่า
เอาก็มันไม่หมดนะจะไปเทไหนเลย
เผื่อมันยุบเลย
จะไปที่อื่นนี่เอ๊ะ
นี่ เผื่อมันยุบอีกแล้ว
นี่ยังนี่
นี่ก็ยังเนี่ย
อุ้ย
ที่แตกที่แตก
โอ้โหเด็ก
จะตาย
ขอโทษมันหายเพื่อนมั้ง
หาย
เผื่อมันยุบด้วยมั้ง
เผื่อมันยุบ
ไม่ออกนะ
เผื่อมันจะยุบอีก
เทหลายล้างมาหน่อย
ไม่เต็มก็ไม่เต็มบอย
แต่ทีนี้มันก็จะแห้งไว้หน่อย
นั่นนูนๆหน่อยหน่อย
กลางเลย
บอกเลยนูนๆหน่อย
มันยังไม่เต็มเลยยังเป็นแอ่ง
เออ ค่อยเทก็ได้ ไม่ต้องโยนนะ
โอ้ไม่ซ่อมเลย
รถไฟนะ
ไม่ซ่อมเลยไอ้น้องกลับแล้ว
นี่
น้องกลับแล้ว
ลอยมา
โอ้ยเอาไอ้ถุงไม้ไปวางไว้ฝั่งนู้นนะ
มันกบไม่ลงเอาปูนใสเอา
โอ้โห
นี่ใส่ข้าง
ๆจะถิ่มลงไปใต้รถ
ๆไม่ลง
ไม่เห็นรู้นะ ไม่บอกรู้เขาเนี่ย
สามเหลี่ยมได้ไหมเนี่ย
เสียงเหรอ
สามเหลี่ยมช่างใหญ่เลย
ช่างใหญ่
ช่างน้อยไม่เป็นละ
ช่างน้อยช่างใหญ่ไม่ได้มาช่างน้อย
เคยใช้จะต้องสลอน
ช่างน้อยไม่มีช่างน้อย
เออเอาช่างน้อยเท่านั้นนะ
ช่างน้อย เอาปูนทรายสโลปเอา
หน่อย
หน่อยมั้ย
เหลือไปตรงนู้นหน่อย
พอดี หน่อยก็เอาลูกหนึ่งเลยแล้วก็ เอาไปนู่น
เออ
นู่นตรงไหนนะ
เนี่ยตะเข็บตรงนี้ไง มันเหลือก็ไปได้ถึงโรงเรียนแล้วแหละ
เนาะ
แห้งก็มีแล้ว
ถ้ามันไม่ถึงก็แค่หน้าบ้านพอทางขึ้นทางลงอ่ะ
เอาคือตักนานแล้วลูกนึงเลยฮะ
หรือบอลทางหมูก็ได้ถูกเลย
ฮะ
เสร็จแล้วก็ย่างหมูกินเนาะ
เออแต่คนเอาในตัว กินมันก็ไม่เหลือ
เจาะข้างล่างนี่ เจาะข้างล่างนี่
ทำไม โตไปเลยไม่ทันแล้ว เอาไปขายเหรอ
มันจะเทง่ายเจาะข้างล่างยก
เดี๋ยวนี้มันคือเฮ้ยมันไม่ซื้อแล้วเนาะ
แล้วเพื่อน
โอ้ยไอ้รุ่นกำลังดีไม่ต้องบอกว่านักกันในรุ่นไม่ต้องกลัวแน่นอน กำลังเหรอกลัว
ตีบอกว่าบอกลูกเขยเฮ้ยทักวันมันไม่แก่
เอาไปถึง
เอามาไปกูนะไอ้ต้นยางต้นน้อยต้นน้อยนะ
ไอ้ผมก็ส่งชุดมา
นั่งไว้โบก
มายืนโบกมึงอะ
แบกไว้แบกไว้
ใส่เลยป่ะเนี่ย
ยัง
ไปตั้งไปไหน
เอ๋เลยน้ำได้เหมือนกัน เออยังก็ต้อง
ใจเนี่ยใส่น้ำขอแล้ว